สบายดี สวัสดีจาก เอฟ ซี ของเขาลาวทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้กะสาวลาวกะ ไหลมาอยู่ที่ตลาดบางบอนหรือตลาดพม่าเนาะทุกคนเนาะกะ สาวลาวกะสิพามา ส้มเนาะบรรยากาศของตลาดพม่าแบบ ทุกเย็นวันอาทิตย์เนาะแบบกะสิคึกคักในนิดนึงเนาะกะมาส้มกันเนาะ อันนี้กะ อันนี้ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็หนึ่งก็เป็นตลาดหนึ่งเนาะตลาดบางบอน กะ ติดกับถนนเอกชัยเนาะอันนี้เป็นตลาดบาทหนึ่งเนาะนี่แหละ พม่าเพิ่นกะมา สับใจใช้ซอยเพิ่นเนาะซื้อ ซื้ออาหารซื้ออิหยังตุนไว้อะนะทุกคน โอ้เพิ่นขายเสื้อผ้าเพิ่นเนาะเสื้อผ้า เสื้อผ้าเพิ่น นี่เนาะกะ บรรยากาศก็คึกคักนิดนึง เพราะว่า โอ้มันขายอาหารเพิ่นเนาะ อาหารอีหยังลองมึงบ่ว่าแหละ อะไรลองมึงเนาะ ตลาดเพิ่นก็ติดถนนนิดนึงเนาะถนนเอกชัย โอ้ โอ้เพิ่นก็ขายอีหยังเนาะ อาหารเพิ่นอาหารของเพิ่นเนาะ นี่เนาะอาหารเพิ่นก็มีหลายรูปแบบอะสาวลาวก็บ่เคยกินหรอกก็สิมาถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง กะคนก็เยอะนิดนึงเนาะทุกคน นี่แหละเพิ่นขายอาหารเพิ่นกะ โอ้มีหลายรูปแบบ ไปไปเดินส้มน้ำกันทุกคน อันนี้เขาก็ เดิน มาโซนข้างในเนาะก็มีพวก ปลาแห้งเนาะทุกคน มีปลาห่อปลาแห้ง นี่อาหารเพิ่นกะ อาหารเพิ่นกะ มีหยัง หัวหอม กับเครื่องเทศเพิ่นละเนาะทุกคน อันนี้กะเพิ่นกะขายของ เอามา โอ้มันมีแบบ หมาคู่น้ำเนาะทุกคน หมาคู่ มีหมาคู่น้ำ โอ้คนก็เยอะนิดนึงเนาะ เพิ่นก็เยอะนิดนึงเพิ่นก็มีขายดอกไม้น้ำ โอ้ เอาตัวตัว โอ้เพิ่นก็ขายอาหารเพิ่นหลายอย่างเนาะ เพิ่นก็ขายดอกไม้นำ นี่ดอกไม้แบบ สวยๆ โซนนี้ก็ขาย เครื่องเทศเพิ่นเนาะทุกคน อ่ะไปเลยกัน ที่สำคัญเห็นน่ะส่วนมากมีแต่ หมากพลูเนาะทุกคนเนาะ หมากพลูกับเครื่องเทศเพิ่นนำ นี่ล่ะ หมากพลูเยอะมากๆ เพิ่นก็มีซิมขายแบบซิมแบบภาษาพม่านำเนาะทุกคนเนาะนี่ มันขายเป็นซิมแบบภาษาพม่านำ รถ เพิ่นก็ขายเครื่อง อิหยังเยอะแยะเนาะทุกคนผ้าถุงประเทศเพิ่นนะผ้าถุงก็มีเนาะ ผ้าแบบ โอ้ มีหานโทรศัพท์นำทุกคน มี เพิ่นก็สิมีหานทองเนาะมาตั้งอยู่ตลาดพม่า เพิ่นก็สิมีภาษาพม่านำเนาะ นี่ล่ะมีทั้งโทรศัพท์แบบ เป็นภาษาพม่านะทุกคนแบบ นี่ล่ะ ตลาด โอ้ เบิ่งเฮาก็เข้ามาข้างในเนาะทุกคนเนาะ อืมเพิ่นขายอาหารเพิ่นแต่เราก็บ่เคยกินหรอกคืออิหยังมันเป็นมิตรถั่วเนาะ ถั่ว อืมเพิ่นขายของส่งบ่ในนี่หัวหอมเนาะมีทั้งกระเทียมเนาะทุกคน เข้ามาข้างในตลาด เป็นบอกง่ายกับตลาดพม่าเลยตรงซะ ว่ามีแต่ของพม่า เนาะ เพิ่นก็ขายแบบ มีแต่ของ โอ้ โอ้ เยอะมากๆทุกคน สาวลาวกะ เป็นเดือนสองเดือนได้มาครั้งหนึ่งได้ออกจาก บ้านนะ โอ้ มันขายของ แบบเยอะเนาะครับคนสับใจใช้ซอยกับคนพม่าล่ะเพราะว่ามันขายแต่มีแต่อาหารพม่า โอ้ อาหารเพิ่นสิลองเบิ่งบ่เนาะ เนาะ ก็เลยอยากลองไป เอาไปลองเบิ่งก่อน โอ้คึกคักแฮงทุกคน เนาะทุกคน อันนี้ก็ถนน เอก เอกชัยเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ สี่แยกบางบอนเนาะทุกคนเนาะ สี่แยกนะทุกคนที่ถ่ายไปให้ดูเนาะสาวลาวก็สิมาถ่าย ตลาดพม่าเนาะ ตลาดบางบอนล่ะบางง่ายกับคนที่มาถ่ายก็มีแต่พม่าเนาะมามาบ่แม่นมาถ่ายมาจับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวกับน้ำเหมือนตุนใหม่เนาะทุกคน อันนี้แหละที่สาวลาวถ่ายนี่คือริมถนนเนาะถนนเอกชัย อ่า คลิปนี้ก็ สาวลาวก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะกับฝาก เอฟ ซี ของสาวลาวหรือว่าคนที่เขามารับชม คลิป ใหม่ๆหรือคนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจสาวลาวในเด้อเพื่อสิมีแรงบันดาลใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะ